สวัสดีลูกดวงทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Mami Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาในหัวข้อ Pick a Deck นะคะ Pick a Deck ในหัวข้อคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าในที่นี้อาจจะทั้งแฟนเก่า คนคุยเก่า หรือใครก็ตามที่เคยมีความสัมพันธ์เก่าๆกับเรานะคะ เรามาดูเรื่องราวของความรักครั้งเก่า แล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นรวมถึงอนาคต เรื่องราวของเรากับเขาคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เรามา Pick a Deck กันได้เลยนะคะ ในส่วนของสำรับไพ่นะคะ เราจะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ กอง สี่สำรับนะคะ ให้ลูกดวงทุกท่านตั้งสมาธิตั้งจิตให้นิ่ง แล้วก็อธิษฐานจิตนึกถึงคนรักเก่า แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ หากตั้งสมาธิเรียบร้อยแล้วเลือกกองไพ่ที่คิดว่าเราอยากรู้ที่สุด เราถูกใจที่สุดนะคะ หากเลือกเรียบร้อยแล้วก็ไปรับชมคำทำนายได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะ กับคนรักเก่านะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเรา เป็นยังไงบ้างคะ โอเคค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาดูแล้วเรากับเขาอ่ะ จริงๆเรามีความที่ เราคุยคุยกันแบบดูความสัมพันธ์มันไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่าง ไม่ค่อยเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่ หรือเราอาจจะชอบพอกัน เรารู้สึกว่าเรากับเขาค่อนข้างใช่ แล้วก็มีนิสัยใจคออะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกัน แล้วก็ถูกใจกันแหละ ต่างคนต่างเป็นคนที่ใช่ต่อกันและกัน แต่รู้สึกว่าในเรื่องของสถานะหรือความมั่นคงความชัดเจนอะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยมีให้กับเราเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ดูแล้วเราคบกันแบบไม่ค่อยผูกมัดเนาะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ ให้อิสระแก่กันและกันเต็มที่ เหมือนกับว่าเราพึงพอใจที่เราคบกัน เราสบายใจที่คบกันแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันหาความมั่นคงไม่ได้เลย แล้วก็ใครสักคนในที่นี้ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่เขาก็เราอ่ะ มีคนคุยอยู่เยอะนะ ก็คือมีคนที่คุยมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าสองคนนะ คือมีคนเข้า มีคนเข้าหาเรื่อยๆ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า มีคนเข้าหาเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขามันดู จับต้องไม่ค่อยได้ หรือดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ แล้วก็สาเหตุนะคะที่ดูนะ สาเหตุที่เราจบกับเขานะ ดูแล้วมันจะเป็นในเรื่องของการกลับมาของคนเก่าๆนะ อาจจะเป็นของเราก็ได้ หรืออาจจะเขาอีกทีนึงก็คือคนเก่าของเขาได้กลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวเขาเองให้ความสำคัญ ให้ความสนใจ แล้วก็ตัดสินใจ เลือกที่จะกลับไปคุยกับคนเก่าเขานะคะ มันดูเป็นในรูปแบบนี้นะ อืม เดี๋ยวลองดูหน่อยนะคะว่าแล้วตอนนี้นะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะเป็นยังไงต่อไป ถามว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็คือดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เรากับเขาอ่ะจะกลับมาอีกครั้งนะ กลับมาพบเจอกัน กลับมาพูดคุย กลับมาติดต่อกันอีกครั้งนะ ครั้งนี้บางทีมันอาจจะเป็นการนัดพบนัดเจอหน้าแหละ นัดพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าความรู้สึกเขานะ ความรู้สึกเขาต่อเราเป็นยังไงคะ อ๋อเอาจริงๆดูแล้วคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ดูแล้วบางทีนะ มันมีการทำร้ายความรู้สึกกันเกิดขึ้นแหละ แล้วถามว่าความรู้สึกเขาต่อเรายังไง รู้สึกว่าเขาก็เจ็บเหมือนกัน เขาก็รู้สึกผิด เขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ คือเขามองว่าความสัมพันธ์น่ะ มันต่อมาติดได้ยากแหละ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ยังมีความคิดถึงเราอยู่นะคะ ยังคงเป็นห่วงเราอยู่เหมือนกัน แล้วก็ เขาอยากมาเจอนะ อยากมาพูดคุย อยากมาเคลียร์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละกับเราที่มันยังติดค้างกันอยู่นะคะ ขอดู Final Outcome เลยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ บทสรุปของความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูแล้วยังมีการจะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกัน แล้วก็ อาจจะได้พบเจอหน้ากันด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยแต่ว่าในเรื่องของการพัฒนาหรือการสานสัมพันธ์มองว่ามันต้องใช้ความคิดมากนิดนึง บางทีมันอาจจะเป็นฝั่งเราและที่ค่อนข้างคิดมากว่าจะกลับไปดีไหมนะ แต่มีโอกาสแหละที่เขาจะกลับเข้ามาสานความสัมพันธ์ แต่ในเรื่องของการสัมการสานสัมพันธ์จริงๆอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่ามันมีการทำร้ายความรู้สึกกันมาแล้วแหละ แล้วมันก็ กลับมาต่อติดได้ค่อนข้างยากนะคะ แต่ยังไงก็ตามเร็วๆนี้มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหาเรานะ แล้วก็เราจะได้ข่าวคราวของเขาแหละ เป็นข่าวที่ดีนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะ สำหรับท่านที่เลือกสำรับที่สองนะคะ สำหรับนี้นะ ที่ดูนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเรากับเขามีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันค่อนข้างบ่อย ก็คือเรากับเขาค่อนข้างแตกต่างกันในเรื่องของนิสัยใจคอนะคะ แล้วก็ การใช้ชีวิตด้วย ทัศนคติด้วย อะไรหลายๆอย่างเราไปคนละทิศละทางกับเขานะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกจบลงไปนะ ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะจบแบบจบไปเลยนะ ช่วงก่อนที่ผ่านมา อ่า อีกกรณีหนึ่งคือหลายๆท่านที่เลือกกองนี้นะคะ เราเลือกดูกับคนเก่าที่จบกันไปนาน พอสมควรและนานประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งในการจบที่ดูนะ ใครบางคนน่ะมีตัวเลือกใหม่เข้ามาดูแล้วเป็นเขาอ่ะ เขามีคนเข้ามาแทรกแซงด้วย นั่นก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เรากับเขาดูค่อนข้างที่จะจบแบบจบจริงๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คนเก่าของเรายังคงรู้สึกรักเราอยู่นะ เขามองว่า เราคือคนที่ใช่ที่สุดแหละ อืม เขายังคงรอคอยที่จะติดต่อกลับมาหรือรอคอยการกลับมาของเรานะ เขายังมีเยื่อใยให้กับเราอยู่เลย คือตั้งแต่ที่เขาจากเราไปแล้วเขาได้เกิดแบบมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ มันทำให้เขาได้รับรู้ว่า เราอ่ะคือคนที่โอเคที่สุดสำหรับเขา อืม คือคนที่เขามองว่าใช่ที่สุดนะ ตอนนี้เขาก็ยังคงรอคอยการติดต่อจากเราอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็หมอดูสถานการณ์อันใกล้นะคะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เรากับเขารู้สึกว่าเรากับเขามีเกณฑ์จะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเรากลับมาติดต่อพูดคุยกันเหมือน ให้ความช่วยเหลือกันน่ะ มันมีใครคนใดคนหนึ่งต้องแบบขอความช่วยเหลืออีกฝ่ายหนึ่งนะ อาจจะเป็นการรับฟังปัญหาชีวิตก็ได้ หรืออาจจะเป็นการขอคำปรึกษา การขอคำพูดที่สบายใจมากกว่า มันออกแนวเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนใจกันแล้วแหละ แต่ความรู้สึกมันมากกว่าเพื่อนนะคะ แต่รู้สึกว่าเราจะกลับมาติดต่อกันในรูปแบบของแบบ คนที่รู้ใจกันที่สุด อืม เป็นประมาณนั้นมากกว่า แล้วก็เหมือนกับว่า เรากับเขามีบางเรื่องที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันอยู่นะ ในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมีการหยิบยืมเงินกันมาก่อนก็อาจจะได้ติดต่อในเรื่องของการเงินเข้ามานะ ในช่วงนี้ แต่ว่า ในส่วนของ outcome นะ ความสัมพันธ์เรากับเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะจบไปแล้วแหละ มันจบกันแล้วก็ ตอนนี้เราเดินหันหลังกันไปคนละทางละ อืม ส่วนตัวเราเองก็ move on ไปแล้วระดับหนึ่งนะ แล้วก็เขาเองก็ได้มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วแหละ มองว่ายังไม่มีโอกาสได้กลับมาสานสัมพันธ์ต่อได้นะคะ แต่ว่าเขากับเรายังคงเป็นคนที่สนิทใจต่อกันและกันที่สุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นสำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ สำหรับท่านที่เลือกในสำรับที่สามนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเรากับเขานะคะ ดูแล้วเขาค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับการงาน หรือให้ความสนใจกับอย่างอื่นมากกว่าเรานะ แล้วก็ดูแล้วเรามีปัญหาในเรื่องของระยะทางกันด้วยนะ ใครบางคนรู้ ใครบางคนในที่นี้อยู่แบบห่างไกลกันนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ค่อยได้พบเจอกันบ่อยๆนะ มีในเรื่องของระยะทางเข้ามาด้วย ในส่วนของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ มองว่าเราค่อนข้างที่จะคิดถึงเขามากๆ ปัญหาที่ผ่านมานะ ที่หมอมองเห็นคือเราคิดมากด้วย เราคิดแล้วก็กังวลมากไป เพราะว่าเขาอยู่ไกลเรา เราก็เลยเกิดความแบบไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ แต่จริงๆอะเราก็ยังรักอยู่นะ คนคนนี้นะ เรายังคงรู้สึกรักอยู่เหมือนกันแหละ อืม แล้วความสัมพันธ์ที่เราจบกับเขาอ่ะดูแล้วเราจบกันด้วยเรื่องของอารมณ์จริงๆแหละ อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้เจอกันด้วย มันก็เลยเป็นในเรื่องของอารมณ์มาซะส่วนใหญ่นะคะ ในส่วนของความรู้สึกเขาต่อเราตอนนี้จริงๆเขาดูโกรธเรานะคะ เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ในความรู้สึกเขาต่อเราดูมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาข้องเกี่ยว อืม เขาก็น่าที่จะโกรธเรานะ แต่ถึงแม้ว่าใจเขายังรู้สึกรักรู้สึกคิดถึงเรา แต่เขาก็จะไม่แสดงท่าทีอะไรออกมา เขาเฉยกับเรามาก เขาเฉยชา นิ่งเฉย แล้วก็ เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ฟอร์มจัดเลย เป็นคนขี้เก๊กล่ะค่ะ เออ ปากแข็งปากหนักอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ในส่วนของใจเขาก็มีความคิดถึงเราอยู่นะคะ แต่ณตอนนี้ดูแล้วเขาออกแนวแบบ โกรธเรามากกว่านะ มันจะเป็นประมาณนั้นนะ แล้วก็ความสัมพันธ์เรากับเขาในอนาคตนะคะ รู้สึกว่าจะมีการติดต่อ จากเขามานะในเรื่องของการงาน แต่ว่า อาจจะได้พบเจอกันแบบปุบปับฉับพลันนะ ก็คือมีโอกาสได้เจอกันแบบแป๊บๆนะ มันอาจจะเป็นเป็นเรื่องของความบังเอิญก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีการตั้งใจมาเจอกันนะ แต่เป็นการเจอกันแค่ช่วงขณะหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่การสานสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ภาพรวมอะรู้สึกว่าเราจะมีสัญญาณการติดต่อการกลับมาจากเขาเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ลงเอยแบบเดิมค่ะ คือ ทะเลาะกันมีปัญหากัน แล้วก็ถึงเขากลับมาเขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนว่าจะกลับมาหาเรา เหมือนเขาแค่มาเช็คชื่อ เขาแค่มารายงานตัวว่ายังอยู่ในชีวิตเรานะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้เราลืม แต่เขาก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเรานะ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ ยังเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคนที่เลือกกองที่สี่หรือสำรับที่สี่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างเรากับเขาดูค่อนข้างหวานกันมากเลยนะคะเนี่ย ต่างคนต่างแบบว่ามีความรักต่อกันและกัน แล้วก็ให้ความสำคัญต่อกันและกันเต็มที่เนาะ อ่า รู้สึกว่าบางคนบางคู่นะ บางคู่ที่เลือก ที่เลือกกองนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของผู้ปกครองเข้ามาเกี่ยวข้อง คืออาจจะเป็นคุณแม่เขาหรือคุณแม่เราเนี่ยแหละ เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ที่ดูเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าในเรื่องของความรักแล้วก็ความหวานโรแมนติกอะ ช่วงที่ผ่านมาที่เรายังคุยกับเขาอยู่ถือว่า ค่อนข้างที่จะมีความหวานต่อกันและกันมากนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ เดินทางกันคนละเส้นทางมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าสาเหตุที่เราจบกับเขานะ รู้สึกว่าช่วงเวลาที่จบกับเขาอ่ะ มันมีในเรื่องของความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก หรือว่าความหวานที่ผ่านมามันลดน้อยลงไป แล้วก็ การกระทำที่เมินเฉยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ บางทีมันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้หรือตัวเขาก็ได้นะ เริ่มไม่ค่อยสนใจในความสัมพันธ์นี้ เริ่มให้ความสนใจกับความสัมพันธ์นี้น้อยลง แล้วก็ไปโฟกัสกับเรื่องอื่นแทน อย่างเช่น การงาน การเงิน หรือครอบครัวของเขาแทนนะ มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ของเรากับเขานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองมาดูความรู้สึกของเขาต่อเรานะคะ ในตอนนี้ในช่วงแรกๆนะคะ ความรู้สึกของเขาต่อเราอะ ช่วงแรกๆอะเขารู้สึกถึงอิสระ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเขาอะค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาเสียใจแล้วเขายังรู้สึกเจ็บอยู่ เอาจริงๆความรู้สึกของเขาค่อนข้างที่จะ อยากกลับมาพูดคุยแล้วก็อยากกลับมาปรับความเข้าใจกับเราเลยด้วยซ้ำนะ แต่รู้สึกว่าหนทางของเรากับเขามันไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน หรือยังไม่มีแบบ ยังไม่มีช่องทางที่จะได้กลับมาพูดคุยหรือติดต่อกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าความสัมพันธ์เรากับเขาในอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ อืม ในส่วนของความสัมพันธ์เรากับเขาในอนาคตนะ มันค่อนข้างที่จะ เอื่อยๆเฉยๆนะ แต่ว่า รู้สึกว่ามีโอกาสจะได้กลับมา แล้วก็มีช่วงเวลาดีๆต่อกัน ทั้งเราทั้งเขาอะค่ะ ยังมีความทรงจำที่ดีอยู่ คือตอนนี้กลายเป็นว่าเรากับเขาจดจำในความทรงจำที่ดีในเรื่องราวดีๆที่เคยอยู่ด้วยกันที่เคยทำร่วมกันแทน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ สิ่งเหล่านั้นอาจจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้นะ แต่เรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วแหละ ทั้งเราทั้งเขาเลย ก็คือตอนแรกอะเราดูรักกันมากนะ แต่ตอนนี้ที่หมอเห็นน่ะ ความรักอะไรทั้งเราทั้งเขาอะมันดูลดน้อยลงไปละ นะ แล้วก็ในอนาคตมีโอกาสจะได้กลับไป อาจจะนัดทานข้าวดูหนังหรือมีกิจกรรมดีๆร่วมกันนะ แต่ว่าความรู้สึกทางใจอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสานสัมพันธ์น่ะ มันมีแหละชั่วครู่อะ แล้วมันก็เป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นนะ แต่มองว่าความสัมพันธ์เรากับเขามันยัง อิ่มตัวเนาะ มันค่อนข้างที่จะ ความรักมันอาจจะลดน้อยลงไปแล้วแหละ แล้วก็อยู่ที่เราอะค่ะจะ make choice ว่า กับความรักที่มันหมดไปอะ เราจะรักษาความสัมพันธ์ เรากับเขาในรูปแบบไหนต่อไปนะ อืม มองเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เออ แต่มีโอกาสที่ เขาจะกลับมาในชีวิตเราได้แหละนะ นะคะ ก็ลองทบทวนดูนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เอาคำก็คืออยู่ที่ตัวเราแหละ ว่าเราจะคีปเขาไว้ ในรูปแบบไหน คนรู้จักคนรักหรือ เพื่อน อือฮึ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ